เห็นแล้วเห็นชัดเจนอ่าอ่าเข้าสรงน้ำได้เลยทุกท่านนะได้ลำดับไปเรื่อยๆจนกว่า จะเสร็จท่านใดอยากจะสรงน้ำถวายท่านอาจารย์พระครูโพธิวรานุกูลเข้าแถว
สรงน้ำ
รับน้ำได้จากทั้งสองฝั่งนะคุณโยมนะ
สรงน้ำพระพี่น้องพัดยศฉลอง
อ่า เข้าไปสรงน้ำถวายท่านเลยเด้อ
ฉลองพัดยศด้วย
เข้าไปเข้าไปนะท่านใด
สรงน้ำพระด้วย
ไม่สะดวกในการเข้าไปสงก็ไม่เป็นไร
ฉลองพัดยศด้วย
เตรียมผ้าเช็ดตัวด้วยเด้อผ้าเช็ดตัวตอนท่านเปลี่ยนผ้าไตร นะ เตรียมผ้าเช็ดตัวถวายท่านด้วย โอ้ยนาห่อนพอต้องว่างดอกสมหลายๆโลด จากพระครูโพธิวรานุกูลท่านเป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงอยู่แล้ว แต่ไม่มีปัญหา อย่าใส่น้ำแข็งก็พอ ยกมือขึ้นแล้วก็เทโลดยกมือขึ้นแล้วสงโลดเออเสมอไรมันผู้ใส่เสมอไร ได้เออ อย่าว่าบ่ต้องไปหอด ศีรษะ เพราะฉะนั้น สงไปนะโยมเด้อ สงที่มือท่านก็ได้สะดวก ตั้งจิตอธิษฐานโอ้ยวันนี้ได้สรงน้ำถวายท่านพระครูรูปใหม่ ขอให้มีความชุ่มสุขกายสบายใจ เออเห็นแล้วก็โอ้ นี่แหละศรัทธาของพวกเราทุกๆคน อ่า เป็นสองแถวได้คุณโยมนะขยับเข้าไปสองแถวได้เลย สงเสร็จแล้วเราก็รีบกลับตัวมานะเออ เออโอ้เอา ส่งน้ำ ได้ครบทุกคนยิ่งดีนะครบทุกคนยิ่งดี
ญาติโยมเยอะมากเลยครับสรงน้ำพระแล้วพัดยศ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายพระสงฆ์ของพวกเรา เตรียมพับผ้า พับเพื่อที่จะทำให้เกิดความสะดวกต่อการห่มรอง
มีรัดคิวด้วย
นะเตรียมพับผ้าถวายท่านเลยเตรียมพับไว้เลย พอท่านสรงน้ำเสร็จก็จะได้สงจะได้พับเลยจะได้ ยกเลย ขณะนี้ญาติโยม เรามาเข้าแถวสรงน้ำท่านพระครูโพธิวรานุกูลนะ แล้วก็ ในช่วงนี้จะได้
บายสีก่อนเนาะ
ลัดคิวเลยเหรอ
ก็บายสีเดี๋ยวนี้เลยใช่ไหม
ฮะคุณนัดคิวเลยเหรอ
เออรัดคิวแล้วฉันฉันจะได้ไปนั่ง
กำนันเนี่ย
ตายแล้ว
ออกซ้ายออกขวาได้หมดนะ ออกซ้ายออกขวาแล้วก็ขอ ความอุปถัมภ์กำนันด้วยนะ สภาที่จังหวัดเอ้ยโยมผู้หญิงทำไม
ไปแล้วครับ
เออมีผ้าคลุมก็ได้ โยมผู้หญิงเนี่ยต้องนั่งพนมมือที่พระอาจารย์เห็นก็คือถ้ามีผ้าคลุมหนูผ้าเช็ดหน้าแล้วก็ไป้วางไว้บน
มีแห่งทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณมากๆไปแล วสวัสดีครับร่ำรวยร่ำรวยครับผม
หลังตู้พระครับผมได้เหมือนกันครับ หลังตู้ไก่โยมหรือใครมี